เอารับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้คุณก็มาอยู่ในช่องของโฟ อาร์ม และสำหรับตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับ SIAM66 ว้าวมันนี้เกมใหม่เลยนะเนี่ย Pinata Wins เหรอวะ ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่ แต่ก็ไปดูในเกมเลยด้วยกันนะ อ่ะ เริ่มกันเลยครับผม เข้ามาแบบนี้ก็เลือก bet กันก่อนเลย เคยเล่นไว้อยู่นะ bet 30แต่จะมาเล่นให้ดูว่า bet เยอะ bet น้อย โอ้โห สัญญาณเน็ตสวยจริง โอ้บ้าดอกนี้แจม อันนี้ก็ bet 60นะครับคุณดูครับ เป็นยังไงไปดู 93 บาท ไม่ขาดทุนไม่เข้าเนี่ยก็โอเค มาดูสักที เป็นยังไงดอกนี้เอมา3ตัวไม่มีตัวไหลเลย ไม่เดินเลย โอ้โห งานเดินกันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่โอ้ โบ๊ะบะสวยเข้าอีกตัวหนึ่งไหมคุณผู้ชมมาช่วยกันลุ้นโอ้โหเข้าครับผมมาแล้ว3ตัว15 free spin อุ้ยถือว่าเขาให้เยอะนะให้เยอะอยู่มีเนี่ย1 2 3 4 5แถวเนาะ สล็อต5แถวถือว่าเขาให้เยอะมาแล้วหนึ่ง ไปอีก2ครับก็ดูโอ้สวยดอกนี้โอ้โหได้วิน คูณ3เข้าไปให้ โบ๊ะเข้าไปดอกแรกมาเปิดหัวมาก่อนชิวๆ594โอเคดอกนี้เคบับแน่นอนเคยกินอันนี้เคยกินอ้าวเคเข้า อุ้ย2ที ตัวคูณเริ่มเยอะแล้วนะตัวคูณเริ่มเยอะแล้วนะคุณดูตัวคูณเริ่มเยอะแล้วนะโอ้โหถ้าโดนดอกนี้ไม่ต่ำกว่าคูณ10แน่นอนแต่ว่าไม่โดนก็ไม่เป็นไรครับผมปล่อยเป็นเรื่องของอนาคตนี่ไงเป็นยังไงวะ อุ้ยสวยไม่มีตัวคูณซะด้วยโจ้เข้าไปดอกนี้ย่ำกระหม่อมป้า อุ้ยเป็นเรื่องแล้วไอ้หนุ่ม3โอ้ยไม่มีตัวคูณเลยเฮ้ยตัวคูณ15อุ้ยโอ้ไม่โดนได้ไงวะตัวคูณ15ดอกนี้มีคูณ3ฮัลโหลเบเบ้ แต่ว่าตัวคูณไม่โดนไม่ทำงานเลยดอกนี้พริกหยวกสีแดงใช่พริกหยวกหรือเปล่าอาจจะเป็นพริกชี้ฟ้า โบ๊ะดอกนี้เคเข้าตัวคูณไม่ได้ทำงานอะไรเลยครับคุณผู้ชมแบบนี้นะจะโดนแล้วล่ะเรา เข้าเนื้อเข้าหนังแน่นอน หนังไม่ได้ลองนั่งกระดูกต้องให้คอโอ้โหอะไรวะเนี่ยเคยได้ยินมาคร่าวๆแต่ก็จำไม่ได้ อ๋อมันนานมาแล้วได้ยินมาตอนไหนก็ไม่รู้มันอยู่ใน memory ในความทรงจำเว้ยตัวคูณมาแล้วตัวคูณมาแล้ว3สวยอะไรไป ไอ้หนึ่งทีไหมไม่ไหลวะโอ้โหเสียดายนะคูณ8เองอุ้ยที่สุดท้ายแล้วคุณดูที่สุดท้ายแล้วอุ้ยยังเลยทีนึงโอ้ยมองผิดไปเนี่ยที่สุดท้ายของจริง ที่สุดท้ายของจริง 15ฟรีโดนซะแล้วกู ถลุงเข้าไปเรียบร้อย 2,268 แค่นี้ก็พอนะมั้งคนดูเนาะ ถือว่าไม่เข้าเนื้อไม่เข้าตูด ได้สักนิดสักหน่อยก็ถือว่าได้กันแล้วกันนะพอหอมปากหอมคอกันครับวันนี้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผม